มาแล้วเพื่อนๆ ใครตามหารถพิเศษสุดระบบออปชั่นเต็มลำกับคันนี้ครับ Nissan teana สองจุดศูนย์ XL ปี สองพันสิบสาม เพื่อนๆ ราคาไม่ถึง สี่แสน เพื่อนๆ ในตลาดตอนนี้ไปเช็คเลยครับ มีอยู่ ห้าหก ลำนะครับ แต่ สี่แสน กลางครับ วันนี้เฮียเขาคัดสรรและจัดมาให้กับสมาชิกกับรถดีๆ สีขาวมุกแบบนี้ ออปชั่นเต็มระบบ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเพื่อนๆ ได้รถล้านสี่ล้านห้านะเพื่อนๆ ไปขับขี่สบายใจเลยครับ รถคันนี้นะครับ ถ้าคุณได้ขับแล้วเนี่ย จะลืมรถเก๋งรุ่นอื่นๆเลย เพราะมันขับสบายมากครับ ทางใกล้ทางไกลประหยัดน้ำมัน ขับชิลๆหล่อๆ สวยงามมีระดับครับ โอ้โหครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเพื่อนๆ รีบมาเลย ออกรถง่ายๆที่นี่ที่เดียว รถคันนี้จอดอยู่สมุทรปราการนะครับ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพครับ ที่ช่องของเราได้คัดสรรให้แล้วครับ ง่ายๆครับ โทรมาเช็ครถนะฮะ เดี๋ยวให้คุยกับเฮียโดยตรง ซื้อสดคุยราคาเองครับ จัดไฟแนนซ์จัดหน้าบ้านได้ครับ ทุกจังหวัดออกง่ายๆเลย จัดผ่านและมารับรถครับ หรือว่าใครอยากจะให้จัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านก็ทำได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวนี้ง่ายๆครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่ง่ายก็คือว่าใครมาก่อนได้ก่อนครับย้ำเลยฮะ ปรับราคาวันนี้เลยนะฮะ ตอนเช้านี้เลย ใครได้ชมคลิปนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ กับรถพรีเมียมคันนี้ นี่ก็คือรถในฝันของผมเองอีกคันหนึ่งที่ต้องบอกว่าอยากมีโอกาสได้จับจองเช่นเดียวกัน ใครสนใจคันนี้รีบด่วนๆ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ รถบ้านแท้สีขาวมุกปรับลดราคาไม่แสนสองเท่านั้นเองนะเพื่อนๆ มาจัดไปครับ